มาดูการเจริญเติบโตของ ต้นองุ่นนะครับผม คือโตไวมากนะครับผม นี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะเติบโตได้ดีนะครับสำหรับ กิ่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกกิ่งหรือเรียกอะไรนะ <laughs> ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะฮะ จากวันนั้น มานิดเดียวฮะตอนนี้ก็ โอ้โหมา ค่อนข้างจะโตนะฮะ ดินเนี่ยก็เป็นดิน สังกัดสัมมาฟาร์มนะครับผม สังกัดปิงสัมมาฟาร์มนะฮะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ น้ำหมักปลานะครับน้ำหมักปลาของ ปิงสัมมาฟาร์มนะครับ แล้วก็ผมก็มี ปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะฮะ โรยข้างหน้าไว้นะครับผมแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมโรยๆไว้เพราะว่า เราจะใส่ปุ๋ยน้อยๆแต่ว่าเราจะใส่บ่อยๆนะครับผม แล้วก็ ผมคาดว่าจะให้มัน โตไว เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ต้องดูว่าเรื่องแสงเรื่องอากาศ นะครับ ต้องดูเรื่องแสงเรื่องอากาศเรื่องดินเรื่องปุ๋ยนะครับ ปลูกในเข่งมันจะควบคุมความชื้นได้ดีนะครับผม นะฮะ ชื้นก็ระบายออกไวนะถ้าชื้นมากนะครับก็เข่งคุณสมบัติเขาดีอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับว่า เจ้าตอนี้ มันจะ ออกผลหรือเปล่านะครับว่าผมเป็นคนที่ปลูกแล้วไม่ค่อยได้กินผลนะหมายถึงว่าผมเป็นคนที่ปลูก ผลไม้ทุกอย่างไม่ค่อยได้กินผล <laughs> ขนาดปลูกพริกยังไม่ได้กินเลยฮะ แต่ก็รู้สึกว่าต้นนี้จะสมบูรณ์แล้วฮะกิ่งนี้มีพลัง สมบูรณ์แน่นอนนะครับผม นะ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับต้นองุ่นนะ อย่างที่ผมบอกฮะต้นเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับผม อยู่ที่ดินนะฮะอยู่ที่ว่าเราผสมอะไรลงไปนะก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์จากปิงสัมมาฟาร์มนะครับผม ปิงสัมมาฟาร์มก็มีผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับที่เกี่ยวกับ บำรุงต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับผมนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ